ตอบชัดแล้วหลังจับพิรุธไร้รูปคู่สามีหนุ่ม เชื่อว่าหากเอ่ยชื่อมาหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับตู่ปิยวดีมาลีนนท์คุณหนูมาลีนนท์ทายาทมาลีนนท์ซึ่งตู่ปิยวดีเป็นบุตรสาวของประชามาลีนนท์และแพทริเซียแมรี่มาลีนนท์เป็นหลานสาวของประวิตรมาลีนนท์ซึ่งปัจจุบันได้เป็นผู้จัดละครและดำรงตำแหน่งผู้บริหารฝ่ายการตลาดของช่องน้อยสีอีกด้วยล่าสุด 9 ตุลาคมนี้ทางด้านตู่ปิยวดีวินมาวินทวีผลจัดงานฉลองมงคลสมรสกันแล้วณโรงแรมแกรนด์ไฮเอ็นเอราวัณกรุงเทพหลังเข้าพิธีมั่นไปเมื่อปี 2563 โดยเจ้าสาวตู่ปิยวดีได้มาในสวมใส่ชุดในพิธีสำคัญมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทที่ใช้เพชรจริงกว่า 200 เมตรมาประดับชุดและงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีเหล่าคนบันเทิงมากมายไปร่วมงานไม่ว่าจะเป็นคิมเบอร์รี่ บีมกวี ออยอติพร มิวนิษฐา มิ้นท์ชลิดา โบเมลดา อเล็กเทระเดช บอยปกรณ์ ดีเจต้นหอมศกุนตลา เมปทิตา ก้องปิยะ เอพรทิพย์ โอภักจิรา และงานนี้ต้องบอกเลยว่าความสวยของเมปทิตาสะดุดตามากๆโดยทางด้านเมปทิตาได้มาในชุดยาวสวยสะกดทุกสายตาในงานดูเรียบหรูแพงมากแต่ชาวเน็ตก็อดสงสัยไม่ได้ทำไมไร้เงาหนุ่มกรรชัยข้างกายโดยเห็นครั้งล่าสุดน่าจะประมาณวันเกิดน้องมาอยู่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งย้อนสาเหตุเคยบอกไปแล้วกรรชัยทำไมไม่ลงรูปคู่เมย์มีเงิบเลยกรรชัยเคยตอบคำถามกลางไอจีมาแล้วหลังล่าสุดถูกโยงเป็นสามีภรรยาที่เลิกกันแล้วแต่ไปไหนมาไหนด้วยกันเพื่อสร้างภาพกรณีเพจดังเผยกระแสข่าวเมาส์แรงถึงสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ช่วงหลังๆไม่ได้ลงรูปคู่กันเลยผู้หญิงมั่นสตรองเก่งวันๆลงแต่รูปบุตรและงานเท่านั้นโดยคนใกล้ตัวก็บอกว่าคู่นี้เลิกกันแล้วแต่เลิกกันด้วยดีเป็นพ่อแม่ที่ดีของบุตรที่เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นการสร้างภาพทำเอาหลายคู่สามีภรรยาถูกโยงหนึ่งในนั้นมีคู่ของหนุ่มกรรชัยกับภรรยาสาวเมปทิตาก็ถูกพาดพิงไปด้วยขณะที่เพื่อนสนิทอย่างมดดำคชาภาก็ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของหนุ่มกับเมย์แน่นอนทั้งนี้หนุ่มกรรชัยเองก็เคยชี้แจงถึงเรื่องการไม่ลงรูปภรรยามาก่อนหน้านี้หลังเกิดดราม่ากลางไอจีอ่านสาเหตุแล้วมีเงิบมากๆสำหรับพวกที่อยากรู้เรื่องของคนอื่นก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ชมบุตรสาวผมและคิดอยู่นานมากว่าจะชี้แจงสิ่งที่คุณแสดงความเห็นมาใน IG ผมดีหรือไม่แต่บอกเลยครับว่าผมอึดอัดกับความเห็นคุณมากเพราะสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินผมไปแล้วถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปหวานๆกับคุณเมย์เลยกรุณาเลื่อนลงไปดูก่อนพิมพ์หรือพูดอะไรพลอยๆตามความคิดตัวเองดีกว่านะครับส่วนเรื่องรูปคุณเมย์กับผมและมาอยู่ ว่าไม่มีร่วมกัน ก็อย่ามาคิดแทนคุณเมย์ว่าต้องทนผมที่ไม่ลงรูปเขานะ เพราะถ้าคุณคิดมุมกลับอีกมุม คุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้ เพราะงั้นอย่าคิดแทนคนอื่นครับ และการที่คุณพิมพ์แบบนี้มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นอาจเข้าใจผิด และอาจนำมาซึ่งความแตกร้าวในครอบครัวคนอื่นได้ครับ ถ้าคุณหวังดีก็ขอบคุณ แต่กรุณารู้จักหรือศึกษาคำว่าเรื่องส่วนตัว และสถาบันครอบครัวบ้างนะครับ ขอบคุณ